สวัสดีครัับ
สวัสดีคร
สนุก Love Talk
บสนุก Love Talk พวกเรานักแสดงจากเขมจิราต้องรอดครับผม
วันนี้เก่ง-น้ำปิงนะครับก็จะมาแชร์มุมมองความรักกันนะครับ
น่าจะสีเขียว นี่เพราะว่าน่าจะเป็นสีที่ให้ความ ร่มเย็น ความนิ่งสงบ ความแบบ ความสบายสบายเนาะหมายถึงว่าแบบเป็นความรักที่แบบ บริสุทธิ์อะไรแบบเนี้ยเหมือนอากาศเหมือนธรรมชาติ
น้ำปิงว่าน่าจะเป็นสีแบบสีแดงเบอร์กันดี
สีแดงเบอร์กันดี
มันจะมีความเป็นเฉดแดงก็ยังมีความติดหม่นอะไรเงี้ยคือมัน
อ่า
เรื่องของความรักมันมีสลับอยู่แล้วทั้งเวลาที่เรามีความสุขมีความทุกข์แต่นั่นแหละครับคือการที่เขาเกิดเขาเรียกว่าเกิดความเข้าใจแล้วก็เกิดความรักขึ้นมามันก็เลยเป็นสีที่แบบอธิบายได้ยาก
อ่า
ตอบก่อนไหมครับ
เราก็ต้องรอเขามาจีบอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็ต้องเล่นตัวนิดนึงนี่เราก็ต้องมีเชิงมีอะไรแบบเนี้ยใช่ครับเราก็ต้องมีลูกลงลูกเล่นลูกล่อลูกชน
รอให้เขามาจีบเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นคนแบบ กลัวถูกปฏิเสธคือเคยเจอการถูกปฏิเสธมาแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบความรู้สึกนี้ก็เลยแบบ ถ้าเขาอยาก มีเราไปแบบอยู่ข้างๆก็ใช้ความพยายามแล้วก็ลองดูครับว่าเราจะเหมาะสมกันหรือเปล่า
เออ
เออในสถานะที่เราเนี่ยรอเขาจีบ
เราก็ต้องทำตัวมึนๆอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นคนมึนๆงงๆอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องมีเชิงเพราะเก่งเก่งรู้สึกว่าการที่เรารอดู reaction เนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเราได้ไต่ตองแล้วก็ได้ดูว่าเอ้ยเขารู้สึกยังไงกับเราอะไรแบบเนี้ย
ไม่ลองเชิงแล้วก็ไม่ทำตัวกระโตกกระตากครับอยู่เฉยๆเพราะว่าเชื่ออยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าเราเกิดมาคู่กันจริงๆมันจะมีพลังดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เราสองคนแบบ มี reaction บางอย่างที่มันพิเศษมากกว่าแค่การต้องแบบ pretend หรือแบบแกล้งทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อได้รับความสนใจอะไรเงี้ยแบบเชื่อในทฤษฎีที่ว่าแบบ I don't chase I attract อะไรเงี้ยครับ
ชีวิตจริงๆ
ไม่นะครับไม่งอน
ไม่งอน
ครับผม
แล้วถ้ามันมีคนงอนเราล่ะเราจะไปใช้วิธีการเราจะเป็นคนไปง้อไหม
แล้วก็งอนกลับ
วิธีการมันจะเป็นไม่ตอนด้วย
<laughs> หยอกหยอกคือพักหลังๆมาเรารู้สึกว่าพอเราโตขึ้นมาเรารู้สึกว่าการที่เราเข้าไปง้อก่อนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบน่ารักมากแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า คนที่กำลังงอนอยู่เขาอาจจะมีเหตุผลของเขาแล้วเราก็ได้รู้เหตุผลของเขาโดยที่เราไม่ต้องไปคิดมากหรือว่าเอ้ยเขาอาจจะคิดแบบนี้กับเราหรือเปล่าทำไมเขาถึงคิดแบบนี้มันก็ไม่ต้องเกิดปัญหาว่าเอ้ยอีกคนคิดแบบนึงอีกคนคิดแบบนึงก็คุยกันเลยดีกว่า
น้ำมิงน่าจะงอนะครับแล้วก็น่าจะเข้าไปถาม recheck เพราะว่าไม่ค่อยชอบสภาวะที่แบบสุญญากาศที่มันแบบมึนๆตึงๆเคยได้เห็นแบบ quote ของพี่อเล็กซ์ที่พี่อเล็กซ์พูดว่า เรื่องแค่นี้ทำไมต้องงอนแล้วเขาก็ตอบอีกว่าแล้วเรื่องเล็กแค่นี้ทำไมไม่ทำนี่มันก็เลยสะท้อนกลับมาหาเราว่าแล้วการที่เราง้อเขามันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นไหมแบบเราถึงมองไปมุมอื่นกับการที่เราแค่เดินเข้าไปถามว่าโอเคไหมเป็นอะไรหรือเปล่าอันนี้แค่แบบเล็กๆน้อยๆแล้วทำไมเราไม่ทำอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า ถ้างอได้ก็งอถ้ามันจะทำให้เราแบบดีขึ้น happy ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ตอบแล้วเลเวลการงอน คือเป็นคนขี้งอนค่ะ
โอ้โห
โอ้ มี level ครับแล้ว
โอ้โหตัวเองเลยเหรอ
แต่ ฮะ โอ้โฮโอ้โฮตัวเองเลยแหละเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้มันค่อนข้างเป็นเรื่องที่แบบ พูดยากเนาะมันก็มีเรื่องที่เรา sensitive บางเรื่อง
อืม
มีเรื่องที่เราแคร์เป็นพิเศษมีเรื่องที่เราไม่ได้รู้สึกมากอะไรเงี้ยพอเราเจอเรื่องที่มันแบบ sensitive กับเราเราก็จะอาจจะรู้สึกงอนเยอะหน่อยหรืออะไรเงี้ยครับแต่โดยภาพรวมแล้วก็คือ ก็มีแหละ มีความแตกต่างกันไป
ที่เราจะไม่ทำกับคนอื่นเลยแหละก็น่าจะเป็นเรื่องความใส่ใจแหละเพราะเมื่อไหร่ที่มันเกิดบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษขึ้นมาแปลว่าเราให้ความสนใจแล้วก็โฟกัสกับเขาจริงๆอะไรแบบเนี้ยก็เราก็จะใส่ใจเขามากขึ้นดูแลเขามากขึ้นอะไรแบบเนี้ยใช่
ก็คล้ายๆกันครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่พิเศษจริงๆเรา จะมีมุมขี้อ้อนแบบพิเศษกับเขาอะไรเงี้ยที่คนอื่นก็จะไม่ได้รับสิ่งนี้เหมือนกันเพราะเราก็ไม่ได้ให้ทุกคนไปเรื่อยหมดอย่างเงี้ยครับก็เป็นมุมที่ คนอื่นจะไม่ค่อยเห็นเขาก็จะได้รับเป็นพิเศษหน่อยครับ
ขออวยพรให้ทุกคนนะครับพบเจอแต่ความรักที่ดีนะครับแล้วก็เป็นรักที่ เรียกว่า บริสุทธิ์นะครับแล้วก็เข้าอกเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่นะครับก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความรักนะครับรักผู้คนรักคนอื่นรักตัวเองทุกอย่างมันคือความรักหมดเลยนะครับ
ใช่แล้วครับก็อยากให้ทุกคนเริ่มต้นจากการรักตัวเองนะครับถ้าเราไม่รักตัวเองก็ ยากแล้วแหละที่คนอื่นจะมารักเราเพราะฉะนั้นเริ่มจากตัวเราถ้าเราอยู่ในแรงกระเพื่อมอยู่ในแรงสั่นสะเทือนที่ดีเราก็จะดึงดูดผู้คนดีๆความรักดีๆเข้ามาในชีวิตครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้มีความรักดีๆที่ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเสียใจนะครับบ๊ายบาย